สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะวานกับส้มค่ะมาพากันมาเก็บลูกพรุนนะคะ มันยังไม่สุกนะคะ เราไปทำพริกน้ำปลากินนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ เยอะเลย ดกมากเลยค่ะ เหมือนมะยมบ้านเราเลย ก็คืออยากกินเปรี้ยวๆนะคะ เอาไปให้คนท้อง แล้วก็คนที่กำลังจะเป็นเมนนะคะ ทุกคนค่ะ อยากกินของเปรี้ยวๆ นี่ก็เลยมาเก็บค่ะ ดกมากเลย ต้นนี้ไม่มีเจ้าของนะคะ เราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูตลาดค่ะทุกคน นี่ระหว่างทางเราข้ามถนนมาแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าโรงเรียนของลูกชายนะคะ ทุกคน นี่ หนทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ระหว่างทางเราก็เดินตามซอกตามมุมไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเดินผ่านตลาดอีกนะคะ วานก็เดินมาส่งมัสซิโมนะคะ ช่วงเช้า ทุกวันนะคะ ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ จากบ้านมาถึงโรงเรียน พอลูกเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ วันก็จะนี่เดินกลับแล้วก็ผ่าน หน้าตลาด วันได้ถึงได้จ่ายตลาดทุกวันนะคะ เพราะว่าวันผ่านหน้าตลาดทุกวัน ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะคะ วันก็เลยนำบรรยากาศนะคะ ทางถนนหนทางทางอิตาลีตอนใต้เมืองปาติป้ายานะคะ ทุกคน มาให้ดู ตอนนี้อากาศดีค่ะ เข้าซัมเมอร์แล้ว เดือนหน้าก็เป็นวันหยุดของนักเรียนแล้วค่ะ สองเดือนครึ่ง นี่บรรยากาศค่ะ ช่วงเช้า ที่นี่เขาจะเลี้ยงหมาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่โควิดมา เกือบ เพราะว่าเขาจะได้พาสุนัขเนาะ ไปเดินเล่น แต่ไม่ดีนะคะ เวลา บางคนนะคะ เอาสุนัขมาเดินเล่นแล้ว เวลามันขี้ไม่เก็บนะคะ เลอะเต็มถนนเลยค่ะ ทุกคน ถ้ามันขี้แล้วไม่มีคนเห็นนะคะ มันก็ผ่านผ่านไปเลยเจ้าของหมา จะเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ บางวัน คือเขาไม่ สนใจนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครไม่เห็นฉันก็ปล่อยประมาณนี้นะคะ ฉันไม่สนใจ สกปรกก็ช่างมัน นี่แหละค่ะ ทางอิตาลีตอนใต้ ที่นี่ตามถนนหนทางนะคะ จะไม่มีกล้องวงจรปิดเหมือนบ้านเรานะคะ ขโมยเขาถึงได้ชุกชุมนะคะ เวลา คนเขาปล้นกัน ก็จะไม่เห็นนะคะ ทุกคน แถวนี้ก็คือผ่านไปเลย ที่นี่คนอพยพเข้ามาเยอะ ดูมา หลบมาก่อน กลัว คนอพยพเข้ามาเยอะค่ะทุกคนค่ะ ครึ่งต่อครึ่งกับของคนอิตาเลียนแล้วค่ะ นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ ช่วงนี้อากาศพอดีพอดี วันนี้ สิบเจ็ด องศาองศาค่ะตอนเช้า บรรยากาศ วันอยากนำบรรยากาศนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ จะเข้าซัมเมอร์ มาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ถนนหนทางทางอิตาลีตอนใต้ของเรานะคะ ว่ามันเป็นยังไง แตกต่างจากบ้านเราไหม วันจะถ่ายทุกคนดูนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยของเมือง Battipaglia นะคะ ที่นี่ก็จะบางคนนะคะ ก็ก็จะทิ้งขยะระเกะระกะนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขา คนที่มีหน้าที่เก็บขยะก็เก็บไป บางคนก็มักง่ายนะคะทุกคน ที่เขาบอกว่าเป็นเมืองพัฒนาแล้วนะคะ แต่คนยังไม่พัฒนานะคะ การพูดการจาของคนอิตาลีนะคะ ที่นี่ก็โคกโวกเวกมากเลยค่ะทุกคน แต่จริงใจค่ะทุกคนค่ะ แต่คนอิตาลีเป็นคนพูดเสียงดังมากเลย บางครั้งเรานึกว่าเขาด่าเรา เสียงดังมาก พูดแต่ละครั้งนะคะ ทำให้เราตกใจเลยค่ะ คนไทยเราเนาะ ใครพูดเสียงดังด้วยนะคะ นี่ถึงตลาดแล้วค่ะทุกคน นี่มาเริ่มจากตรงนี้เลยดูปลาเค็มก็มีค่ะ ที่นี่เขาก็ขายปลาเค็มปลาแห้งเหมือนบ้านเราดูหอยแบบนี้เลยค่ะ นึกถึงตลาดสดเนาะบ้านเราเนาะฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ขายพวกของแห้งนะคะ พวกชีสของแห้ง ทั้งหลายนะคะ เม็ดถั่วต่างๆ นี่ มันจะรีบๆเดินหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันจะไปซื้อปลาค่ะ สั่งปลาเขาไว้ นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะมันยังเช้าอยู่ พ่อค้ายังเอาของมาลงไม่หมดเลย นี่ก็จะส่วนมากก็จะมีพวกนี่นะคะ ที่ไปส่งลูกหลังจากเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ก็จะมาเดินตลาดเหมือนเช่นกับวานนะคะ ก็จะมาเดินมาซื้อของตรงนี้ก่อน นี่ เรามาถึงร้านปลาแล้ว นี่ร้านปลาเล็กๆประจำนะคะ ทุกคน เขาจะจะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ นี่ได้แล้วค่ะ นี่ปลา ถึงร้านปลาแล้ว นี่ วันนี้มันจะซื้อกุ้งนะคะ แล้วก็ปลากระตักนะคะ เอาไปทอด นี่ค่ะ ราคาของสดนะคะ ทางอิตาลีตอนใต้ของเรา หลังจากเราได้ปลาแล้ว เราก็ไปซื้อ ผลไม้ต่อค่ะ ซื้อมะเขือเทศ ตอนนี้เชอร์รี่ออกเยอะเลย โอ้แตงโมก็ออกค่ะช่วงนี้ แตงโมก็ออกเยอะ เดินหามะเขือเทศสวยๆก่อน กระเทียมหัวหอมออกเยอะช่วงนี้ พ่อค้าประจำเราไปไหน ไม่มาแน่เลยวันนี้ มะเขือเทศใหญ่เราไม่มี เอามะเขือเทศก่อน ค่ะดูกับระเบิดค่ะทุกคน ก็จะไม่เก็บนะคะ พวกที่เอาหมามาเดินช่วง เช้าตรู่ ตามถนนหนทาง เขาบอกว่าเป็นเมืองพัฒนาอย่างดีนะคะทุกคนค่ะ เขาทำอะไรใหม่ ก็พังหมด อันนี้ก็คือสถานีรถบัส ที่จะเข้าไปในเมือง ดูสถานที่ เฉพาะแถวนาโปลีนะคะทุกคน พาทุกคนนะคะมาเดิน ดู ในหมู่บ้านนะคะ หลังจากที่เราเดินจาก ผ่านตลาดนะคะ เราก็จะเดินผ่านตรงนี้นะคะ อันนี้ร้านพิซซ่าของเพื่อนฟิลิปปินส์นะคะในร้านนี้ เราข้ามไปอีกฝั่งค่ะ นี้เดินทางกลับบ้านนะคะนี่ แล้วค่ะ ในหมู่บ้านที่บ้าน วันนี้อากาศดีค่ะทุกคนค่ะ summer แล้วเข้า summer แล้ว นี่ ดู ยิ่งเข้ามาตามซอยนะคะทุกคน มีแต่ขี้หมา พี่น้อง ดู นี่ก็หมา เราต้องหลบนะคะทุกคน โอเค มาถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยนำภาพ วิดีโอนะคะ ทางเมือง Battipaglia นะคะ อิตาลีตอนใต้ ของเรานะคะ มาฝากทุกคน